เรามาดูข้อที่ สี่ กันนะคะ ถ้า a เท่ากับลบห้า b เท่ากับแปดนะคะ แล้วโจทย์ข้อนี้มีค่าเท่าใดนะคะ เราก็จะเริ่มจากการแทนค่าก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ รากที่ หก ของ ลบห้ากำลังสองคูณกับแปดนะคะ แล้วก็คูณกับรากที่ หก ของ ลบห้ากำลังสี่คูณกับแปดนะคะ ซึ่ง ลบห้ากำลังสองกับ ลบห้ากำลังสี่นะคะ ก็จะเป็น รากที่ หก ของห้ากำลังสองคูณแปด แล้วก็ คูณกับรากที่ หก ของห้ากำลังสี่คูณแปดนะคะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนรากที่ หก ให้เป็นเลขยกกำลังนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้ากำลังสองคูณแปดทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนหกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้ากำลังสี่คูณแปดทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนหกนะคะ ก็จะได้เท่ากับห้ากำลังสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนหกแล้วก็แปดก็คือสองกำลังสามนะคะ ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนหก ตัวนี้ก็จะเป็นห้ากำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนหก แปดก็คือสองกำลังสามทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนหกนะคะ อ่ะ สองคูณกับหนึ่งส่วนหกก็จะเป็น หนึ่งส่วนสามนะคะ สามคูณกับหนึ่งส่วนหกก็จะเป็น สองยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้ายกกำลัง สองส่วนสามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สองยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ เราก็จะทำการ คูณเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันนะคะ เราจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น สองยกกำลังหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองนะคะ อ่า ห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสามบวกสองส่วนสามก็คือห้ายกกำลัง สามส่วนสามนะคะ แล้วก็สองยกกำลังหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งนะคะ แล้วก็สามส่วนสามก็คือ หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นห้าคูณกับสองเท่ากับ สิบนะคะ